สวัสดีรอบปลายมื้อค่ะพี่น้อง สำหรับการเกี่ยวข้าวนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ในนาเนาะ สำหรับฤดูกาลนาปีเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถึงอายุถึงขวบมาแล้วเนาะค่ะ สำหรับพันธุ์ข้าวเฮาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แก่เต็มหมากเต็มฮวงดีแล้วค่ะ อันนี้ได้มื้อได้เว็นเก็บเกี่ยวนะคะ ผลผลิตค่ะพี่น้อง อากาศแจ่มใสค่ะมื้อนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ พายุกะพักเนาะค่ะช่วงนี้ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ การเกี่ยวข้าว นาปี 68 ค่ะ เป็นการเดินเครื่อง เป็นการเทสระบบนะคะ เทสระบบ การทำงาน การเดินเครื่องของรถนะคะ สำหรับจะเข้าฤดูกาลเก็บเกี่ยวนาปี 68 ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อาชีพท้องถิ่นชนบทค่ะ การทำไร่ทำนานะคะ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับเกษตรกรเฮา แม้ว่าช่วงนี้นะคะ ราคาข้าวเนาะ อาจสิตกต่ำนะคะ แต่ก็รอทางรัฐทางการเนาะค่ะ มีบทบาทเยียวยาไปจั่งใดมาจั่งใดนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามเนาะค่ะ สำหรับการทำนาของเฮาก็ยังคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ ลูกข้าวเหนียวค่ะ มีที่ทาง มีไฮ่มีนานะคะ หาอยู่หากินนะคะ ต้องได้หว่าน ได้ไถ ได้หว่าน ได้เกี่ยวนะคะ ตามวิถีเนาะ สำหรับบ้านนาเฮานะคะ อันนี้ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ การทำงานของทีมงานสามชายพวงมาลัยเกี่ยวนะคะ ก็สิได้ทำการลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะค่ะ สำหรับการทำงานเฮานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นค่ะ เทสระบบเนาะค่ะ นะคะ ก็ยินดีเนาะค่ะ สำหรับการรับใช้ให้บริการเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องป้องปายนะคะ ญาติกัลยาณมิตรเนาะค่ะ ในพื้นที่และนอกพื้นที่เนี่ยค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เรียกใช้บริการได้เนาะค่ะพี่น้องนะคะ เกี่ยวข้าวเจ้าของนะคะ รับใช้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ผู้เพิ่นไว้วางใจนะคะ ยินดีเนาะค่ะเนาะ ติดตามรับชมต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับลูกหลานชาวไร่ชาวนาเฮานะคะ วิถีบ้านนาเฮา ลูกข้าวเหนียวนะคะ ในท้องถิ่นนะคะ ในพื้นที่ค่ะ